เพื่อนๆรอฟังอยู่ใช่ไหมคะ นั่นไงพี่นกเงือกและผองเพื่อนมาแล้ว พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ บูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา
แก้วแก้วแก้วสวัสดีค่ะน้องๆ พี่นกเงือกใจดีรักครอบครัวจากป่าฮาลาบาลามาแล้วค่ะ และวันนี้พี่นกเงือกมาพร้อมกับผองเพื่อนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นพี่หิ่งห้อยแมลงตัวจ้อยที่คอยกระพริบแสงวับวาววับวาวยามค่ำคืน และพี่โฉมงามปลาแสนสวยแห่งท้องทะเลปัตตานี น้องๆจะมีความสุขสนุกสนานไปกับพี่นกเงือกและผองเพื่อนแน่นอน ในรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ บูเดาะซูกอ รายการที่จะสร้างความสุขสนุกสนาน เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ แต่ก่อนที่น้องๆจะไปพบกับเพื่อนๆของพี่นกเงือก ช่วงนี้พี่นกเงือกมีเพลงมาฝากน้องๆค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า เพลงต่อแถว จากอัลบั้มเพลงดีเพลงเด็กของชมรมวิทยุเพื่อเด็กค่ะ
ต่อแถวต่อแถวเรามาช้าก็ต้องต่อแถว เรามาไม่ทันแล้ว เรามาไม่ทันแล้วก็ต้องต่อแถวเป็นเรื่องธรรมดา ต่อแถวต่อแถวเรามาช้าก็ต้องต่อแถวเรามาไม่ทันแล้ว เรามาไม่ทันแล้วก็ต้องต่อแถวเป็นเรื่องธรรมดา
จะทำสิ่งใดจำใส่ใจของเราเลยนะ ให้เกียรติคนมาก่อนหน้า ให้เกียรติคนมาก่อนหน้าเรามาช้าต้องต่อแถว
เราเป็นเด็กไทยระเบียบวินัยคือสิ่งต้องมีแซงคิวเอาเปรียบไม่ดีแซงคิวเอาเปรียบไม่ดีทุกคนก็มีสิทธิเท่ากัน ต่อแถวต่อแถวเรามาช้าก็ต้องต่อแถวเรามาไม่ทันแล้ว เรามาไม่ทันแล้วก็ต้องต่อแถวเป็นเรื่องธรรมดา ต่อแถวต่อแถวเรามาช้าก็ต้องต่อแถวเรามาไม่ทันแล้ว เรามาไม่ทันแล้วก็ต้องต่อแถวเป็นเรื่องธรรมดา
น้องๆ คะ เพลงที่จบลงไปคือเพลงต่อแถวค่ะ เด็กดีก็ต้องต่อแถวไม่ไปลัดแถวหรือไปแซงแถวคนอื่นเขานะคะน้องๆ น้องๆ ก็ได้ฟังเพลงผ่านกันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่พี่นกเงือกจะนำน้องๆ ไปเรียนรู้กับสิ่งที่น่าสนใจ ที่เด็กๆ อย่างน้องๆ ก็ทำได้ในช่วง เด็กๆ ทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ
ช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว
น้องๆ คะ เวลาที่น้องๆ ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับคุณพ่อคุณแม่ น้องๆ หลายคนชอบขึ้นบันไดเลื่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าสะดวกดี เราไม่ต้องขึ้นลงบันไดธรรมดาให้เหนื่อย หรือห้างบางห้างก็ไม่มีบันไดธรรมดาให้เราขึ้น เราก็ต้องขึ้นลงกับบันไดเลื่อน แม้ว่าบันไดเลื่อนนั้นจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราได้เป็นอย่างมาก แต่หากขึ้นลงไม่ระมัดระวัง ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ มีสถิติในต่างประเทศพบว่าเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีจำนวนมากถึง 2,000 คนต่อปี ได้รับบาดเจ็บจากการใช้บันไดเลื่อน ซึ่งสาเหตุส่วนมากมาจากมือ เท้า รองเท้า หรือเสื้อผ้าของเด็กๆ ติดเข้าไปในซี่ของบันไดเลื่อน มีตั้งแต่การบาดเจ็บเล็กน้อย ไปจนถึงการบาดเจ็บรุนแรง ที่อาจต้องตัดแขนหรือขาเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่น้องๆขึ้นหรือลงบันไดเลื่อน จึงควรระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะวันนี้พี่นกเงือกมีวิธีปฏิบัติที่สามารถช่วยลดอุบัติเหตุจากการขึ้นลงบันไดเลื่อนมาฝากน้องๆค่ะ หากน้องๆขึ้นหรือลงบันไดเลื่อนอย่างแรกเลยนะคะ น้องๆต้องจับมือคุณพ่อคุณแม่ไว้ตลอดเวลา ทั้งขณะขึ้นลงและขณะอยู่บนบันไดเลื่อน อย่าเล่นหรือกระโดดโลดเต้นบนบันไดเลื่อน เพราะอาจตกจากบันไดเลื่อนได้ค่ะ น้องๆต้องยืนและหันหน้าไปทางทิศเดียวกับการเลื่อนของบันไดเลื่อน หากน้องๆนั่งบนบันไดเลื่อนหรือยืนหันหลังนั้น จะเพิ่มความเสี่ยงในการถูกหนีบมือและเท้าได้ เพราะฉะนั้นน้องๆไม่ควรนั่งบนบันไดเลื่อน และไม่ควรยืนหันหลังนะคะ ก่อนขึ้นบันไดเลื่อน น้องๆอย่าลืมตรวจสอบความเรียบร้อยของเสื้อผ้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชือกผูกรองเท้า ชายเสื้อ ชายกางเกง เพื่อให้แน่ใจค่ะว่าจะไม่มีส่วนใดของเสื้อผ้าหรือรองเท้า ที่จะสามารถถูกหนีบเข้าไปติดในฟันเฟืองของบันไดเลื่อนได้ หากเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นว่า เห็นบันไดเลื่อนกำลังจะหนีบ รีบบอกคุณพ่อคุณแม่ให้กดปุ่มหยุดฉุกเฉินซึ่งเป็นปุ่มสีแดงทันทีนะคะน้องๆหากไม่สามารถกดเองได้ ก็ให้รีบร้องตะโกนบอกผู้ใช้บันไดเลื่อนคนอื่นๆให้ช่วยกดให้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือความไม่ประมาทค่ะน้องๆ เพราะหากเราประมาทก็สามารถเกิดอุบัติเหตุจากการใช้บันไดเลื่อนได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังและมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ น้องๆก็ได้ฟังวิธีปฏิบัติที่สามารถช่วยลดอุบัติเหตุจากการขึ้นลงบันไดเลื่อนกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะนำสิ่งที่พี่นกเงือกบอกไปปฏิบัติ รับรองว่าน้องๆจะปลอดภัยจากการขึ้นลงบันไดเลื่อนแน่นอนค่ะ วิธีปฏิบัติที่สามารถช่วยลดอุบัติเหตุจากการขึ้นลงบันไดเลื่อน เด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว น้องๆ คะ น้องๆ ก็ได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่เด็กๆทำได้กันไปแล้ว ในช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆ ยังไงน้องๆ ก็อย่าลืมทำตามที่พี่นกเงือกบอกนะคะ น้องๆ จะได้ขึ้นลงบันไดเลื่อนได้อย่างปลอดภัยยังไงล่ะคะ
สัญญาว่าจะมาเรียน มาอ่านเขียนภาคเพียรทวนที สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี ถึงวันนี้ทำได้หรือยัง ถึงวันนี้ทำได้หรือยัง สัญญาว่าจะฝึกฝน จะทำตนให้มีคุณค่า สัญญาจะตั้งใจศึกษา หนูสัญญาจะไม่ซุกซน จะไม่ทำตัวเลวไหล จะไม่เกเรวกวน ฝึกใจให้เป็นกุศล สร้างตนให้มีวินัย สัญญาว่าจะเชื่อฟัง ครูสอนสั่งจะจำขึ้นใจ สัญญาเอาไว้ว่าอย่างไร จดจำไว้อย่าได้ลืมเลือน สัญญาว่าจะมาเรียน มาอ่านเขียนภาคเพียรทวนที สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี ถึงวันนี้ทำได้หรือยัง ถึงวันนี้ทำได้หรือยัง
บูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา รายการที่จะสร้างรอยยิ้ม ความสุข สนุกสนาน และเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ
น้องๆ คะ ช่วงนี้พี่หิ่งห้อยเพื่อนของพี่นกเงือกรอน้องๆ อยู่ค่ะ ได้เวลาที่น้องๆ จะได้ไปชื่นชมธรรมชาติที่แสนจะสวยงามกับพี่หิ่งห้อย ในช่วงตะลุยโลกกว้างกับพี่หิ่งห้อยแล้วล่ะค่ะ
ช่วงตะลุยโลกกว้างกับพี่หิ่งห้อย
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่หิ่งห้อยแมลงตัวจ้อยที่ชอบกระพริบแสงวับวาววับวาว พี่หิ่งห้อยอาศัยอยู่ที่ป่าชายเลนอ่าวปัตตานีอำเภอยะหริ่ง พี่หิ่งห้อยมีเพื่อนๆอีกเป็นแสนแสนตัวที่จะคอยกระพริบแสงวับวาววับวาวให้น้องๆได้ชมความงามยามค่ำคืนค่ะ วันนี้พี่หิ่งห้อยจะพาน้องๆไปรู้จักกับป่าชายเลนบ้านหลังใหญ่ของพี่หิ่งห้อยและเพื่อนๆ ป่าชายเลนเป็นป่าที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลค่ะ บริเวณปากแม่น้ำหรือว่าปากอ่าวมีดินเป็นเลนมีน้ำทะเลท่วมถึงแต่ก็ไม่มากนักค่ะจึงเหมาะที่จะเป็นโรงเรียนอนุบาลของสัตว์น้ำตัวเล็กๆอย่างพวกกุ้งหอยปูปลา ตอนพวกมันเล็กๆยังเป็นตัวอ่อนๆก็จะอาศัยอยู่ที่ป่าชายเลนพอพวกมันโตขึ้นก็จะว่ายน้ำลงไปสู่ทะเลกว้างค่ะ แล้วป่าชายเลนยังเป็นที่อยู่ของต้นไม้มากมายอย่างต้นลำพูที่พี่หิ่งห้อยชอบแล้วก็ยังมีต้นโกงกางต้นแสม ส่วนพวกสัตว์นอกจากจะมีสัตว์น้ำอย่างกุ้งหอยปูปลาแล้วนะคะป่าชายเลนก็ยังเป็นบ้านของสัตว์บกอย่างลิงเป็นบ้านของสัตว์ปีกอย่างนกแล้วก็พี่หิ่งห้อยก็มีมากมาย พี่หิ่งห้อยพูดมาน้องๆสามารถไปชมความงามได้ที่อ่าวปัตตานีใกล้ๆบ้านน้องๆนี่เองป่าชายเลนนอกจากจะเป็นที่อยู่ของสัตว์มากมายแล้วเวลาที่มีลมพัดแรงๆหรือที่เราเรียกว่าพายุ ป่าชายเลนก็จะช่วยบังลมบังพายุ ทำให้บ้านที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นไม่ปลิวไปกับแรงลมค่ะ แล้วยังช่วยกรองของเสียหรือว่าพวกขยะไม่ให้ลงไปสู่ทะเลเพราะถ้ามีของเสียลงทะเลเยอะๆก็อาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำได้นะคะ เป็นไงคะน้องๆป่าชายเลนมีประโยชน์มากมายเทอมนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆมาเที่ยวชมป่าชายเลนอ่าวปัตตานีบ้านหลังใหญ่ของพี่หิ่งห้อย มารอดถ้ำป่าโกงกางกับเรือนำเที่ยวของชุมชนบาลาดูวอตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี เย็นๆชมนกบินกลับรังเป็นแสนแสนตัว แวะทักทายพี่ปลาตีนแล้วลงเก็บหอยสนุกสนานพอค่ำๆก็นั่งเรือทักทายกับพี่หิ่งห้อยและเพื่อนๆ ที่คอยกระพริบแสงวับวาววับวาวอวดความงามยามค่ำคืน เพื่อที่จะบอกว่าป่าชายเลนอ่าวปัตตานีบ้านของพวกเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ ถ้าวันนี้พวกผู้ใหญ่ที่มีโรงงานใกล้ๆอ่าวปัตตานีไม่ทิ้งน้ำเสียลงในแม่น้ำไม่ทิ้งน้ำเสียลงในทะเลพวกเราก็จะได้มีธรรมชาติที่สวยงามอย่างนี้ไปอีกนานๆค่ะ แล้วพบกับพี่หิ่งห้อยแมลงตัวจ้อยที่ชอบกระพริบแสงวับวาววับวาวได้ใหม่นะคะในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
แก้วแก้วแก้ว ขอบคุณพี่หญิงห้อยมากเลยนะคะที่นำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากน้องๆน้องๆก็ได้ไปชื่นชมธรรมชาติของป่าชายเลนบ้านหลังใหญ่ของพี่หญิงห้อยกันไปแล้วหากมีเวลาน้องๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวชมบ้านของพี่หญิงห้อยกันนะคะ น้องๆคะพี่หญิงห้อยที่น่ารักก็จะกลับมานำน้องๆตะลุยโลกกว้างกันใหม่ในคราวหน้าในรายการบูเดาะซูกอหนูน้อยหรรษา น้องๆอย่าลืมฟังรายการนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับเพื่อนของพี่นกเงือกอีกคนนึงนั่นก็คือพี่โฉมงามปลาแสนสวยแห่งท้องทะเลปัตตานี วันนี้พี่โฉมงามมีนิทานสนุกๆมาฝากน้องๆเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานสนุกๆกับพี่โฉมงามช่วงนี้พี่นกเงือกมีเพลงเพราะๆมาฝากน้องๆในเพลงลูกลิงลูกรังเป็นเพลงจากอัลบั้มเพลงดีเพลงเด็กของชมรมวิทยุเด็กช่วงนี้เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
รอเรือ รอเรือลอลิง เพลงลูกลิงลูกรัง เหล่าลิงลูกลีลูกลน ร่าเริงระริกระรัว ลูกลิงละลาละลัง ลูกรังลอยลมร่วงลง ลูกลิงรอรับลูกรัง รื่นรมลื่นล้มรวนเร ลูกรังร่วงลงลืบรู้ ลูกลิงล่วงรู้เล็งแลลวงลูกรัง รู้ลื่นแล้วลูกลิง เหล่าลิงลุกลี้ลุกลน ร่าเริงระริกระรัว ลูกลิงละลาละลัง ลูกรังลอยลมร่วงลง ลูกลิงรอรับลูกรัง รื่นรมลื่นล้มรวนเร ลูกรังร่วงลงลืบรู ลูกลิงล่วงรู้เล็งแล ล้วงลูกรัง รู้ลื่นแล้วลูกลิง เหล่าลิงลุกลี้ลุกลน ร่าเริงระริกระรัว ลูกลิงละลาละลัง ลูกรังลอยลมร่วงลง ลูกลิงรอรับลูกรัง รื่นรมลื่นล้มรวนเร ลูกรังร่วงลงลืบรู ลูกลิงล่วงรู้เล็งแลล้วงลูกรัง รู้ลื่นแล้วลูกลิง ล้วงลูกรัง รู้ลื่นแล้ว ลูกลิง เหล่าลิงลุกลี้ลุกลน ร่าเริงระริกระรัว ลูกลิงละลาละลัง
น้องๆก็ได้ฝึกออกเสียงรอเรือและลอลิงไปกับเพลงลูกลิงลูกรังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงน้องๆก็อย่าลืมเรียนรู้ว่าคำคำไหนออกเสียงด้วยรอเรือคำคำไหนออกเสียงด้วยลอลิงแล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนด้วยนะคะน้องๆเอาละค่ะช่วงนี้อีกหนึ่งความสดชื่นความสนุกสนานที่รอน้องๆอยู่นั่นคือนิทานจากพี่โฉมงามค่ะวันนี้พี่โฉมงามจะมีนิทานสนุกๆเรื่องอะไรมาฝากน้องๆเราไปพบกับพี่โฉมงามกันเลยค่ะ
สร้างเสริมจินตนาการกับนิทานของคุณหนูหนูช่วงเปิดโลกนิทาน
ลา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 
สวัสดีค่ะน้องๆ มาแล้วมาแล้วค่ะ พี่โฉมงาม ปลาแสนสวยจากท้องทะเลปัตตานีแหวกว่ายไปมา ปรูดปราดปราดเปรียว มาพร้อมกับนิทานสนุกสนุกกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ว่าแต่มีใครชอบกินน้ำอัดลมกันบ้างนะ แม่ หลายคนอาจจะยกมือทันทีเลยใช่ไหม สงสัยละสิ เอ๊ว่าพี่โฉมงามถามทำไมกันนะ ตอนนี้ยังไม่บอกไม่บอก เอาเป็นว่า ไปฟังนิทานเรื่องนี้กันก่อนก็แล้วกัน กับเรื่อง แม่จ๋าหนูปวดท้อง โดยแม่หนอนแก้ว ของสำนักพิมพ์ไพลินคนเก่ง อยากจะฟังกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นก็ไปฟังกันเลย
มีลูกกระต่ายน้อยน่ารักตัวหนึ่ง ชื่อว่า หางปุย เป็นลูกกระต่ายที่ชอบน้ำอัดลมและขนมลูกอมมาก
น้ำอัดลมเนี่ยอร่อยจัง อร่อยที่สุดในโลกเลย
คุณแม่ไม่ชอบให้หางปุยกินน้ำอัดลม ทุกครั้งที่เห็นต้องตักเตือนอยู่เสมอ
หางปุยอย่ากินน้ำอัดลมมากไปนะลูกเพราะนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วอาจจะทำให้ลูกปวดท้องได้นะ
แม่เตือน นอกจากนี้หางปุยยังเป็นเด็กที่กินข้าวยากและเลือกกินเป็นที่สุด
หางปุยทำไมกินข้าวเหลือเยอะแยะแบบนี้ล่ะลูก
แม่เตือน
ก็ผมไม่หิวนี่ ผมอยากไปเล่นมากกว่า ข้าวไม่เห็นอร่อยเลย แล้วก็มีแต่ของที่ผมไม่ชอบทั้งนั้นด้วย
ก็เพราะลูกกินน้อยเลือกกินกินแต่ของไม่มีประโยชน์ก็เลยทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงลูกถึงไม่สบายบ่อยๆยังไงล่ะ
แม่บ่นอย่างระอาใจ แต่หางปุยก็ไม่มีท่าทีจะเชื่อฟัง หางปุยยังซื้อน้ำอัดลมมากินทุกวัน จนถึงวันหยุด หางปุยแอบเอาเงินค่าขนมไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านค้ามากิน3 ขวด 2 วันต่อมา หางปุยตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดท้อง ในท้องของหางปุย เสียงดังโครกคราก โครกคราก หางปุยปวดท้องแสบท้องเหมือนมีอะไรมาบีบท้อง หางปุยทนไม่ไหว จึงร้องไห้เสียงดัง
โอ๊ย ปวดท้องจังเลย ปวดท้องไม่ไหวแล้ว ปวดท้องจังเลย
คุณแม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของหางปุย จึงรีบมาดู หางปุยจึงบอกคุณแม่ว่า
แม่ครับ ผมปวดท้องมากเลยครับแม่
แล้วหางปุยก็เข้าห้องน้ำอาเจียน คุณแม่จึงรีบพาหางปุยไปหาป้าหมอที่โรงพยาบาลทันที
ไม่เป็นไรแล้วละจ้ะหางปุย ที่หนูปวดท้องก็เพราะเป็นโรคกระเพาะ เพราะกินน้ำอัดลมมากเกินไป หางปุยต้องนอนรักษาตัว ให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะจ๊ะ
ป้าหมอพูดต่อไปว่า
เป็นเพราะหางปุยกินน้ำอัดลมมากเกินไป ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร แล้วน้ำอัดลมก็ยังเป็นตัวทำลายแคลเซียม ทำให้ร่างกายหยุดการเจริญเติบโต และยังมีคาเฟอีนที่ทำให้นอนไม่หลับอีกด้วยนะจ๊ะ
น้ำอัดลมนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังมีโทษหลายอย่างและยังทำให้เจ็บป่วยต้องเสียเงินค่ารักษาอีกด้วยนะหางปุย
แม่พูดต่อ
ครับ ต่อไปผมจะไม่กินน้ำอัดลมอีกแล้วครับ
หลังจากหายดีแล้ว หางปุยก็ออกจากโรงพยาบาล หางปุยสัญญากับคุณแม่ว่า ต่อไปนี้ หางปุยจะไม่กินน้ำอัดลมอีกแล้ว เพราะไม่อยากเข้าโรงพยาบาลอีก และจะกินแต่ของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเท่านั้น
ฮั่นแน่ รู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าพี่โฉมงามถามทำไม ว่าใครชอบกินน้ำอัดลมกันบ้าง เห็นแล้วใช่ไหมคะน้องๆ ว่าโทษของการกินน้ำอัดลมเป็นอย่างไร กินมากไปก็เป็นแผลในกระเพาะอาหารได้ ทำลายแคลเซียม ฟันก็ผุ แถมคาเฟอีนก็ยังทำให้นอนไม่หลับอีก โอ้โอ ทีนี้ก็กลายเป็นหมีแพนด้าตาคล้ำกันพอดี ไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหนเลย โทษก็เยอะแยะแบบเนี้ย ใครที่ชอบกินน้ำอัดลม ก็หันไปดื่มนม น้ำผลไม้คั้นสด หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ มีประโยชน์ต่อร่างกายกว่ากันเยอะเลยค่ะ จะได้สุขภาพแข็งแรง สดใสร่าเริง แล้วก็จะได้มาฟังนิทานสนุกๆ กับพี่โฉมงามแบบนี้ทุกสัปดาห์ด้วยไงล่ะ ว้า แต่ตอนนี้ เห็นทีพี่โฉมงาม ต้องโบกมือ bye bye ไปทานมื้อเย็นก่อนดีกว่า ไม่อยากจะเป็นโรคกระเพาะ ไปละนะ
ลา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 
ขอบคุณพี่โฉมงาม พี่ปลาแสนสวยมากเลยนะคะสำหรับนิทานสนุกสนุกเรื่อง แม่จ๋าหนูปวดท้อง พี่โฉมงามปลาแสนสวยจากท้องทะเลปัตตานี ก็จะมีนิทานมาฝากน้องๆเป็นประจำ ในรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษานะคะ น้องๆคะรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษาสำหรับวันนี้ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กเยาวชน และครอบครัวภาคใต้ตอนล่าง และสถาบันสื่อเด็กและเยาวชน สสย ที่เปิดโอกาสให้พี่นกเงือกและผองเพื่อนมาพบกับน้องๆค่ะ น้องๆจะกลับมาพบกับพี่นกเงือกและผองเพื่อนได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้พี่นกเงือกและผองเพื่อน ขอลาน้องๆไปก่อนนะคะ แก้ว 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 พี่นกเงือกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ลมพัดไปพัดมาไม่เห็นหน้าตาไม่เคยเห็นตัว ลมเอ้ยพัดไปทั่ว ลมเอ้ยพัดไปทั่วไม่เคยเห็นตัวของลมสักที ลมพัดไปพัดมาไม่เห็นหน้าตาไม่เคยเห็นตัว ลมเอ้ยพัดไปทั่ว ลมเอ้ยพัดไปทั่วไม่เคยเห็นตัวของลมสักที ลมพัดไปพัดมาไม่เห็นหน้าตาไม่เคยเห็นตัว ลมเอ้ยพัดไปทั่ว ลมเอ้ยพัดไปทั่วไม่เคยเห็นตัวของลมสักที ลมเอ้ยพัดไปทั่ว ลมเอ้ยพัดไปทั่วไม่เคยเห็นตัวของลมสักที